หลวงพ่อโตวัดกลาง สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยครับในช่วงเรือดีเรือดังครับ วันนี้ ผมจะพาทุกท่านมาที่วัดชื่อว่าวัดกลางครับอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มาชมเรือยาวลำนี้ครับผมชื่อเรือยาวว่าศรีไศลครับผม เป็นเรือ40ฝีพายครับวัดกลางครับผม ที่ เดี๋ยวผม จะพาทุกท่านไปดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกท่านมาเปิด คลิป ที่ นี่เลยครับ ต้น ในรถกันเลยวันนี้ นะครับ เป็นเรือ วัดกลางนะครับนี่ครับจะมีเรือ40ฝีพายอยู่2ลำครับ นี่ครับชื่อเรือว่า ศรีสไลนะครับชื่อศรีสไลครับ ศรีสไลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ ลำแรกคือลำนี้เลยครับ เป็นเรือช่างออสครับช่างออสหนองดินแดงนะครับผม ลำนี้ครับผม นี่ ส่วนลำนี้ก็ เป็นช่างเทวดาครับผมช่างสงวนสุนนพภาครับ จังหวัดราชบุรีครับนี่ครับ ลำนี้ นี่ครับผม ก็สภาพก็หลายปีแล้วนะครับลำนี้ก็สภาพยัง คงที่อยู่ครับก็พอถ้าลงน้ำก็ได้ครับผม ก็ลงน้ำได้ครับก็ ปะรอยรั่วนิดนึงก็ได้ครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น โรงเก็บเรือนะครับผม ก็จะมีอยู่2ลำครับฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำมูลนะครับผมเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นสนามแข่งเรือครับที่ แข่งเรือยาวของอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ ครับ ผมจะถ่ายให้ทุกท่านดูครับ เดินไปครับ นะครับเดี๋ยวจะไปดูช่วงท้ายเรือนะครับผมของโรงเก็บเรือ เรือลำนี้ครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเหมือนผมไหมผมกลัวย้อนแสงมากเลยครับ ในช่วงเรือดีเรือดังครับนี่ครับผม เป็นเรือ40ฝีพายครับของเรือ ในตัวอำเภอราษีไศลนะครับผมลำนี้ ของชุมชนวัดกลางนะครับผม ครับ ท้ายเรือก็เขียนว่าวัดกลางเหมือนน่าจะย้อนแสงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายฝั่งนี้น่าจะไม่ย้อนแสงนี่ครับ ก็เรือลำช่างของช่างออสหนองดินแดงจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็จะยาวกว่าโรงเก็บเรือครับนี่ครับ ก็ต้องมีสังกะสีโปะไว้ครับ นี่ครับ จะให้ดู ไปเลยครับ นี่ครับ ส่วนสเตย์ตัวนี้ก็ใช้สลิงนะครับผม ก็บางมากครับ นี่ครับ น่าจะทำสาวมาหลายปีอยู่นะครับ ช่วงนี้น่าจะมีการแตกร้าวนะครับ มีดาม ไม้ไว้ตรงนี้ น่าจะมีการแตก หรือว่าหักกลางนะครับผม ไปอยู่ด้านใน ตัวเรือนะครับ ส่วนใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมช่วยติดตามผลงานกันด้วยนะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจครับ ช่วยเป็นกำลังใจครับ ให้ผม นี่ก็จะเป็นหัวเรือครับ นี่ครับ แล้วก็ส่วนท้ายเรือก็ตรงนี้ครับ โอ้ก็จะมีหัวเรือเก่าครับ เป็นเหล็กเลยครับ เป็นเรือ40ฝีพายนะครับผมส่วนประวัติอันนี้คือ ผมก็ไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดครับ ถ้าใคร รู้ก็ช่วย คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าเป็นเรือ ของช่างอะไรครับ ขุดด้วยช่างอะไรก็ซื้อมาเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครมีก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม ตกแต่งใหม่ปีไหนกับช่างออสปีไหนอะไรยังไงนะครับ ส่วนลำนี้ครับ ส่วนลำนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ตกแต่งด้วยช่างสงวนสนภาปีไหนอะไรยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยครับผม นี่ครับ ก็เป็นเรือยาววัดกลาง อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่ในตัว อำเภอครับ เรือยาว40ฝีพายครับ ในช่วงเรือดีเรือดังครับ ก็จะถ่ายให้เห็นครบนะครับ ไม่รู้ว่าจะชัดไหมเอ่ย ครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้มันได้10นาทีนะครับ ที่นี่ครับผม เรือยาววัดกลางครับผมอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ ชื่อเรือว่าลาศรีไศลครับผมทั้งสองลำเลยนะครับ ชื่อเรือว่าศรีไศลนะครับ นี่ครับ ส่วนตรงนู้นครับจะเป็น แม่น้ำมูลครับที่ซ้อมเรือแล้วก็ เป็นสนามแข่งเรือยาวของอำเภอราษีไศลด้วยนะครับ ก็ลากันด้วยภาพสวยๆนะครับผม เรือของเรือทั้งสองลำนะครับ ลากันด้วยภาพสวยๆเรือทั้งสองลำนะครับว่า เรือศรีสไลครับผม อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับเรือวัดกลางนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่าติดตามรับชมจากผมครับว่าผมจะไปที่ไหนต่อครับ วันนี้ก็เสร็จจากงานครับก็เลยมา ถ่ายได้ครับที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปอีกวัดหนึ่งก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะไปที่ไหน ติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม ครับต่อกันอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็น อะไรเอ่ยเนี่ย อ๋อเป็นซุ้มอ่ะ นี่ครับ นี่คือเป็นสนามแข่งเรือครับเหมือนตรงนี้น่าจะเป็นตรงเส้นชัยครับที่วัดกลางครับก็จะเริ่มแข่งมาจากฝั่งนู้นนะครับผม ก็จะมาบรรจบที่นี่ครับ ก็อย่างนี้ครับแหล่งอนุรักษ์ พันธุ์ปลาสัตว์น้ำ ท่าวัดกลางนะครับผม ก็จะมี น้องนักเรียนมาให้อาหารปลาด้วยนะครับ ที่ตรงแพตรงนี้ ถ้าใครเห็นก็นี่ครับ ก็จะมีซุ้มน่าจะเป็นที่ขายของนะครับก็จะมีงานบุญกฐินหรือเปล่าครับ นี่ครับ ทำซะสวยเลย ผมจะไม่ลงไปนะครับผมจะถ่ายอยู่ข้างบนให้เห็นครับ นี่คือท่าน้ำของเรือวัดกลางครับเรือศรีสไลครับของชุมชนวัดกลางนะครับ ท่าวัดกลางครับ นี่ครับ ก็จะมี น้องนักเรียนครับ ให้อาหารปลาแล้วนะนี่ครับ จะสั่น นี่ครับ ก็ ยามเย็นครับจะวิวสวยมากเลยครับผมนี่ครับ ก็จะมี ชาวประมงครับที่หาปลาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม ที่ตรงนี้เป็นทำเขื่อนหมดแล้วครับโอ้ไม่ได้มาหลายปีครับ ผมมาครั้งสุดท้ายที่พายเรือก็คือตอนปี 54ประมาณปี54นะครับผม ปี54ที่มาพายเรือที่นี่ หลังจากนั้นมาผมก็ไม่ได้มาพายอีกเลยครับ ก็ ถามว่าผ่านไหมผ่านประจำครับแต่ไม่ได้แวะมาฝั่งนี้สักทีครับนี่ก็10 กว่าปีแล้วครับที่แวะเข้ามาก็ตามเห็นครับก็มีการทำ ฝั่งนู้นก็มีการทำเขื่อนครับ ทำเขื่อนริมตลิ่งครับ ก็โอเคครับ นี่ครับเป็น ท่าวัดของเรือศรีไศลครับน้องนักเรียนก็ ให้อาหารปลาเนี่ยเหรอ ไงผมก็ไปต่ออีกก่อนครับ ที่วัดอื่นครับผมสวัสดีครับ ไปจริงๆแล้ว